สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ABAC Hot Deal Live ตลาด Live สดที่แรกที่เดียวของชาว ABAC พบกับสินค้าและบริการที่ Live สดเติบโปรสุดฮอตดีลสุดปังกันสดจากที่นี่เลยนะคะสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจมาร่วมไลฟ์กับเรา สามารถลงทะเบียนได้ที่ QR code ที่ขึ้นอยู่ในด้านนี้เลยนะคะ แล้วพบกันที่ ABAC Hot Deal Live ค่ะ บ๊ายบาย
ต่อไปเป็นครีมเหมือนกันเป็นครีมเหมือนกันเราไปเจอเขาเลยดีกว่าครับสำหรับร้านที่3
เป็นครีมเหมือนกัน มาเลยค่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ะ
ครับ
ชื่อโบนะคะ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ Finance รหัส 601 ค่ะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นวันนี้เอาเคล็ดลับนะคะ เพิ่มเสน่ห์แล้วก็เพิ่มความมั่นใจมาฝากสาวๆกันนะคะ นั่นก็คือเป็นโลชั่นน้ำหอมเชอรินนะคะ ช่วยโชว์สไลด์ให้หน่อยค่ะ
ได้เลยครับมา
ไปหน้าต่อไปเลยค่ะ
ครับ
ใช่ ก็คือของเราเนี่ยจะเป็นโลชั่นน้ำหอมที่ครบภายในขวดเดียว นั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นบำรุงนะคะUVA UVB protection แล้วก็ยังมีน้ำหอมที่นำเข้ามาจากประเทศอังกฤษด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือครบภายในขวดเดียวเลย ไม่ว่าจะไปเรียนไปทำงานนะคะ เพิ่มเสน่ห์ เพิ่มความสวย เพิ่มความมั่นใจในตัวเองนะคะ เพราะว่าลูกค้าหลายๆคนเนี่ย คือได้พูดแล้วก็แบบ มีความที่ความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยในตัวเยอะขึ้นมากๆนะคะ รีวิวของเราเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นของเรานะคะ ทั้ง3ตัวนะคะ นี่เป็น Modern Brightening นะคะ เป็นคอลเลกชันแรกนะคะ ช่วยในเรื่องของเนียนนุ่มชุ่มชื้นขาวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ผิวกระชับ แล้วก็ฟูนุ่มอ่อนเยาว์นะคะ คือ3ตัวนี้ช่วยหมดเลย มีครีมกันแดด แล้วก็มีน้ำหอมหมดเลย แต่กิมมิคที่น่าสนใจของแต่ละสูตรคือแต่ละสูตรเนี่ยจะมี เน้นไปทางคนละอย่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก สูตรแรกกันเลย นั่นก็คือ Adorable Velvet นะคะ ขึ้นสไลด์ได้เลยค่ะ
ได้เลยครับมาเลยมา
ตัวนี้นะคะเป็นขวดสีชมพูนะคะ หรือว่า Adorable Velvet นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเน้นไปเรื่องของขาวอมชมพูนะคะ เพราะว่าดูจากสารสกัดเนี่ยก็จะมีสารสกัดจากไข่มุก น้ำผึ้ง อะโลเวล่า วิตามิน อี แล้วก็มีโปรตีนนิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องขาวอมชมพูบอกเลยไว้ใจตัวนี้นะคะ แล้วส่วนเรื่องกลิ่นนะคะ บอกเลยว่ากลิ่นตัวนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับผู้หญิงหวานๆนะคะ คุณหนูคุณหนูหวานๆชิลๆอย่างนี้นะคะ และกลิ่นของเขาคือไม่เลี่ยน เชอรินของเราคือกลิ่นต้องไม่ฉุนแล้วก็ไม่เลี่ยนนะคะ เพราะฉะนั้นไว้ใจได้เลยเรื่องกลิ่น เพราะว่าของเราดังมากนะคะ คือกลิ่นของเขาจะหวานหอม แล้วก็ใครที่ชอบกลิ่นอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำเป็นตัว Adorable Velvet ได้เลยนะคะ ตัวนี้ ค่ะ แล้วก็
อืมเป็นครีมทาตัวใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะเป็นครีมทาตัวนะคะทาได้ทั้งตัวเลยเพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมดนะคะเด็กก็ใช้ได้ผู้ใหญ่ก็ใช้ดีนะคะคนท้องหรือว่าคนผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ยังไม่มีประวัติคนแพ้เลยนะคะ
ว้าวคนท้องก็ใช้ได้ด้วยเหรอ
ใช่
น่าสนใจ
ใช่ค่ะเพราะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติไม่มีสารเคมีไม่มีปรอทไม่มีสารที่ทำให้ผิวขาวแบบเร่งเป็นสารเคมีก็ไม่มีค่ะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมดเลย
อื
อันนี้ตัว
ม
ใช่แล้วก็
นี้อย่างที่เราให้ดูคือตัว Royal Velvet เนาะ
ใช่ตัวนี้ค่ะแล้วก็ ข้อดีของเขาก็คือจะเป็นขวดสูญญากาศนะคะเพราะฉะนั้นซื้อไปนับจากวันที่เปิดขวดไปอีก2 ปีเพราะว่าเป็นขวดสูญญากาศค่ะไม่ต้องคว่ำไม่ต้องเคาะอะไรอย่างเงี้ยก็คือแค่บีบหมดขวดก็คือหมดเกลี้ยงเลย คุ้มมากๆใช่แล้วก็
อื มอยู่ได้นานด้วยนะ 4 ปีแน่
ใช่ก็คือนับเวลาเราแกะนะคะคือไม่ใช้ก็คือไว้ข้างนอกไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ
อ๋อคือสินค้าเขาซีลมาดีไง
ใช่
อ่าใช่
เก็บมาดีมาก
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ตะกี้ เดี๋ยวเราดูของตัวอื่นด้วยมันมีตัวเชอรีนด้วยใช่ไหมอีกตัวหนึ่ง
ไม่ตัวกลิ่นอะไรนะ Charming
กลิ่นนะ
ฟาโค
Sparkle
ชามิ่ง
ใช่เป็นตัวต่อมานี่นะคะ
อืม
เห็นไหมเอ่ยแสงมันค่อนข้างแรง
เห็นครับ เดี๋ยวขอดู
นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือจะเน้นไปเรื่องของขาวกระจ่างใสนะคะใครที่เพิ่งไปทะเลมานะคะไปเกาะเต่ามาอย่างเช่นเมื่อกี้นะคะ
ไปก่อนเปล่า
ไปเกาะเต่ามา โดนแดดผิวคล้ำอะไรอย่างนี้หรือว่าผิวแพ้แดดหรือว่าแบบผิวที่โดนทำร้ายมาบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยนอกจากจะทำให้ผิวกระจ่างใสแล้วยังช่วยทำให้ผิวที่คล้ำจากแดดเนี่ย กลับมาขาวได้แบบเร็วขึ้นมากๆเหมือนส่วนตัวเป็นนักกีฬากลางแจ้งก็คือเล่นเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นนักกีฬามาตั้งแต่เด็กๆก็คือบอกเลยว่าตัวเนี้ยค่ะเอาอยู่เพราะว่าอย่างเช่นไปทะเลก็พกตัวนี้ไปเพราะว่าตัวนี้เขาจะแบบ ฟื้นฟูผิวได้เร็วแล้วก็ทำให้ขาวกระจ่างใสเพราะว่าเดี๋ยวช่วยไปที่สไลด์นิดนึงค่ะ
ได้เลยครับ
เพราะว่าเขาของเขาเนี่ยจะมีสารสกัดเข้มข้นนะคะมาจากพวกทับทิมเบอร์รี่กลูตาไทโอนแล้วก็มีวิตามินอ e ีเข้มข้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรื่องผิวคล้ำผิวตากแดดมาเนี่ยบอกเลยว่าตัวเนี้ยคือตอบโจทย์มากๆส่วนเรื่องกลิ่นของเขาเนี่ยจะเป็นกลิ่นแนวละมุนสดชื่นหอมเซ็กซี่มากๆแล้วก็น่ายั่วยวนนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าหลายๆคนเนี่ยจะชอบทาตัวนี้เวลาก่อนนอนหรือว่าไปออกงานกลางคืนอย่างเงี้ยบอกเลยว่าตัวเนี้ยกลิ่นคือสุดยอดมากนะคะ
จริงเหรอื
อ
ใช
ม
น้องหนูดี
่
ต้องแล้วแหละต้องแล้วแหละพ่ว่าต้องแล้วแหละน้องหนูดี
เออ เออต้องแล้วแหละต้องีแล้วแหละเออ
definition ขนาดนี้
แล้ว
เออยั่วยวนด้วยเซ็กซี่ด้วย
ช่วงนี้โสดด้วยเอาแล้ว
เซ็กซี่น่ายั่วยวนแล้วกลิ่นของเขาคือค่อนข้างที่จะแบบดูดีไฮโซแบบมีเกรดมีระดับมีพรีเมียมแน่นอนค่ะ
อื ม
ใช่ แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Gorgeous Deluxe นะคะ สูตรสีส้ม ตัวนี้เลยคือตัวนี้ขายดีอันดับหนึ่ง
อืม
คือขายดีมากๆ มากมาก คือมาตลอดหลายปีตั้งแต่ตอนแรกคือตัวนี้ขายดีที่สุดเลยนะคะ
เน้น
ก็จะเป็นตัว Gorgeous Deluxe ตัวนี้นะคะ ก็คือเขาจะช่วยในเรื่องของความกระชับลดริ้วรอยของผิวนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่หรือว่าเด็กที่ทาตัวนี้ก็คือจะช่วยแบบ ทำให้ผิวของเราเนี่ยเต่งตึงนะคะ แล้วก็ไม่มีริ้วรอย แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ย ยังอ่อนโยนดูอ่อนเยาว์เหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะช่วยเรื่องผิวกระชับ แล้วก็ลดริ้วรอยได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมจาก ดอกชบา แล้วก็สาหร่ายแกมน้ำเงิน วิตามินอ e, แล้วก็วิตามินอ e เข้มข้นนะคะ เพราะฉะนั้นสูตรนี้คือคนชอบเยอะมากๆ แล้วเหมาะเป็นกลิ่นที่เหมาะกับการไปทำงานมากๆ ไปเรียนก็ได้นะคะ เพราะว่ากลิ่นของเขาจะให้ความหอมสดชื่นมั่นใจนะคะ เป็นสาวหวานนิดๆ แล้วก็เซ็กซี่หน่อยๆ บอกเลยว่ากลิ่นนี้ใช้ได้ทุกวันนะคะ เป็นกลิ่นที่ขายดีที่สุดเลย นะคะ
อื ม
ใช่ แล้วก็
เซ็กซี่ขี้เล่น
ใช่ คือเขาจะสดชื่นร่าเริงอย่างเงี้ยค่ะ คือเวลาเราทาอย่างเงี้ย คือเราจะรู้สึกสดชื่นไปเองด้วย คือเวลาออกไปทำงานหรือว่าออกไปเรียน ก็คือหอมมากๆ แล้วก็กลิ่นติดทนนานมากๆนะคะ เพราะว่าของเราเป็น ตัวน้ำหอมเนี่ยนำเข้าจากประเทศอังกฤษเป็นขวดน้ำหอมแท้ เพราะฉะนั้นเขาจะกลิ่นติดทนนาน มีกลิ่น top note base note เอ้ย middle note แล้วก็ base note นะคะ เพราะฉะนั้นกลิ่นติดทนนานแน่นอน
อืม
ราคาต้องมาแล้วแหละพี่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเขายังมี
แบบนี้อ๋อยังมีไม่หมดยัง
บอกเลย
เขายัง
ไม่หมด
ว่าพิเศษมากๆ
มีอีก เขายังมีอีก
ใช่ค่ะ แล้วหลังจากที่3ตัวนี้ขายดีเป็นเวลาหลายปี คือเพิ่งก็ขายได้ไม่ได้นานมาก แต่ว่าคือขายดีมาตลอด จนกระทั่งคือลูกค้ามีรีวิวแบบว่าได้แฟนบ้าง คืนดีกับแฟนบ้าง แบบรักกับแฟนมากขึ้นบ้าง
เฮ้ยเดี๋ยว
ใช้เราได้เงินเลยเหรอ
เดี๋ยว
ใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ แล้วฉายากลายเป็น
แล้วเดี๋ยวจะเป็นกันเลย
คือจากที่เราอยากได้เป็นน้ำหอมแบบน้ำหอมที่บำรุง
อันนี้คือเอาไปขายไปป้ายแฟนเก่า
เออเออนั่นดิ
ใช่
ชอบใส่ป้ายเขาเหรอ
คือกลายเป็นว่าลูกค้าให้ฉายาไปแล้วนะคะ ว่าเป็นฉายาครีมน้ำหอมยั่วหลัวเชอรินนะคะ
จริงเหรอโอ้โห
โอ้โห ไม่ธรรมดาไม่
โหดมากโหด
ใช่
ธรรมดา
มากจริง
และหลังจากนั้นก็คือจะมีพวกบล็อกเกอร์หรือยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยค่ะ เอาของเราไปรีวิว เพราะว่าเขาชอบของเรามากๆ แล้วก็มีดาราใช้หลายๆคนนะคะ แล้วหลังจากนั้นลูกค้าหลายๆคนก็เลยเรียกร้องว่าแม่ค้าคะมีแบบมีกลิ่นอะไรหรือว่าแบบครีมอันไหนอีกไหมที่มันแบบหาผู้ยั่วหลัวโดยเฉพาะไปเลย
อ๋อเหรอ เอาไป
คือเน้นเลยว่าแบบทา
อ๋อเขาเจาะจง
พี่ให้พิธีกรต่อแคปเลยอ่ะ
เอาเอาเลยเดี๋ยวแคปเลยนะ แคปเดี๋ยวแคปรอเลย
คือเดินผ่านปุ๊บคือต้องเป็นกลิ่นที่ผู้ชายดมแล้วต้องเหลียวหลัง นะคะต้องเป็นกลิ่น
อืม
อืม
ที่แบบมีเสน่ห์จริงๆเราก็เลยเพิ่งผลิตได้มาไม่นานมากนะคะจะเป็น2ตัวนี้นะคะ Dark Edition นะคะขึ้นสไลด์ได้เลยค่ะ
ครับ โอ้
อืม
ตัวนี้นะคะเป็น
โห
Dark Edition บอกเลยว่าขายดีทั้งคู่
feeling แบบมิสเตอร์เกรย์เลยอ่ะ
ขายดีมาก ใช่คือจากตัวเมื่อกี้คือดีมากๆแล้วแต่ว่าตัวนี้คือเรานอกจากจะเป็นส่วนผสมที่บำรุงผิวให้เข้มข้นขึ้นพวกมี Q10 อะไรอย่างนี้มาช่วยอีกนะคะแล้วก็น้ำหอมที่เข้มข้นขึ้นเราใส่ฟีโรโมนเข้าไปให้หน้ายั่วยวน
นี่ไง
ขึ้นอีกหนึ่งระดับ
นี่ ไง เขามีอันนี้นี่เองมันเลยแบบดึงดูด
โอ้โห
ใช่บอกเลยว่าคือขายดีมากๆค่ะสองตัวนี้เพิ่งออกมาได้ไม่นานมากนะคะเพราะว่าเรื่องบำรุงเรื่องกลิ่นบอกเลยว่า ขั้นอีกระดับหนึ่งคือแบบ ต้องได้แล้วแหละต้องได้แล้วแหละงานเนี้ย
อืม เออต้องได้แล้วนะ
นะคะเพราะฉะนั้น สองกลิ่นนี้คือไม่ได้มาง่ายๆคือแม่ค้าใช้เวลาหลายปีมากกว่าจะเจอกลิ่นที่วิจัยแล้วถามผู้ชายแล้วนู่นนี่นั่นว่าเป็นสองกลิ่นที่ผู้ชายชอบมากที่สุดนะคะงั้นเรามาดูสูตรแรกก่อนว่าเขาหอมยังไง
อือฮึ
นะคะจะเป็นสูตร Enchanted Spell นะคะหรือว่าสีน้ำเงินช่วยไปอีกสไลด์หน่อยค่ะ
ได้ครับสีน้ำเงินมีไหม
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินใช่น่าจะอยู่ก่อนอันนี้อัน
สไลด์เดียวนะ
ไม่เป็นไรครับขึ้นหน้าเดี่ยวไปเลยขึ้นหน้าเดี่ยวไปเลย
เอาเป็นภาพคู่ก็ได้นะ
ของสีน้ำเงินเหมือนจะไม่มีมา
โอเค งั้นไม่เป็นไร
อ่ะนี่ก็ได้ครับ
นะคะสีน้ำเงินตัวนี้จะให้ความรู้สึกเป็นผู้หญิง สวยแบบไม่ต้องทำอะไรนั่งนิ่งๆก็สวยมีเสน่ห์
โอ้ ทำอะไรง่ายจังเลย
หน้ายั่วยวน
อันนี้ดูดี
แล้วก็น่าค้นหา คือแนวประมาณว่านั่งเฉยๆอ่ะก็รู้สึกสวยได้อ่ะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์แล้วก็น่าค้นหามากๆคือตัวนี้คือตัวนี้นะคะบอกเลยว่าหอมมากๆคือยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งหอมแล้วเสน่ห์ของโลชั่นน้ำหอมมันจะอยู่ตรงที่ว่าคือมันหอมที่ผิวคือมันจะให้ความมีเสน่ห์มากกว่าเวลา
เออ
เราฉีดน้ำหอมนะคะแต่น้ำหอมเลย นะคะแล้วเวลาเราทาตอนกลางคืนเนี่ยตอนเช้ามาผิวยังมีกลิ่นอยู่ยังหอมอยู่และนั่นคือเสน่ห์ของผู้หญิงนะคะเวลาเราตื่นขึ้นมาแล้วผิวยังหอมอยู่ นั่นคือเสน่ห์แบบเสน่ห์ของผู้หญิงเลยอันนี้ก็คือจุดขายของเชอรินอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือยิ่งอยู่นานก็ยังหอม
อ๋อ อืม
นะคะและตัวต่อมานะคะก็จะเป็นสูตร Sassy Glamour นะคะหรือว่าสูตรสีแดงนะคะจะเป็นสูตรตัวนี้จะให้ความรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงขี้เล่นสนุกสนานอารมณ์ดี นะคะน่าเข้าหาอะไรอย่างนี้บอกเลยว่าตัวนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่ขายดีมากๆเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่ซื้อไปส่วนใหญ่เขาจะซื้อเป็นคู่นะคะเพราะว่าจะให้2อารมณ์วันไหนอยากเป็นอารมณ์นี้หรือวันไหนอยากเป็นอารมณ์ไหนบอกเลยว่า2กลิ่นนี้คือตอบโจทย์มากๆนะคะใครที่เน้นเรื่องนี้นะคะบอกเลยว่าเอาอยู่นะคะ
ยืน เอา
อ้าวพิธีกรหญิงซื้อยกแกลลอนไหมครับ
อ้าวมีขายเป็นแกลลอนไหมคะ
ลาดตัวไปเลย
ใช่และแน่นอนว่าคือกลิ่นของเราคือดูดีและก็คุณภาพคือเทียบเท่า counter brand แต่ว่าเราเนี่ยทำมาขึ้นมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะเพราะว่าเนื้อครีมของเราก็วิจัยผิวคนไทยโดยเฉพาะนะคะเพราะฉะนั้นไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็มี UVA UVB protection ไม่เหนียว
ครับ
อืม
เหนอะหนะท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุอย่างนี้ก็เอาอยู่นะคะ
ครับ
และที่สำคัญคือของเราเนี่ยบำรุงเข้มข้นไม่ว่าจะไปประเทศที่มีหิมะตกหรือว่าฤดูหนาวก็ยังชุ่มชื้นอยู่นะคะเพราะว่าถึงเนื้อครีมของเราเนี่ยถึงจะซึมง่ายอย่างเงี้ยแต่มันก็เอาอยู่เดี๋ยวจะบีบเนื้อครีมให้ดูนะคะ
ดูโซโล่หน่อยครับมา
นี่คือเนี่ยคือเขาจะเกลี่ยง่ายมากนะคะนี่เนี่ยแป๊บหนึ่งก็เริ่มซึมแล้วนะคะแล้วก็หอมด้วยนะคะ
ลื่น กลิ่นทะลุมาเลย
เพราะฉะนั้นสูตรที่แนะนำสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มซื้อนะคะจะมี3ตัวนี้คือสีส้มแล้วก็จะเป็น Dark Edition นะคะ3ตัวนี้บอกเลยว่า เลิศมากนะคะไม่ว่าใครใช้ก็คือเกือบร้อยทั้งร้อยนะคะชอบ3ตัวนี้หมดเลยนะคะอีก2ตัวก็ขายดีแต่ว่าถ้าเริ่มซื้อเนี่ยลองแนะนำเป็น3ตัวนี้ก่อนค่ะ
อืม
ใช่
Starter kit สำหรับคนที่สนใจ
อ่ะหนูดีย้ายภาคนะ
อ่ะมาโปรโมชั่นเลยดีกว่าค่ะ
ย้ายภาคนะเอ้ยเดี๋ยวเขามีรีวิวให้ดู
อ๋อมีรีวิวด้วยเหรอ
รีวิวว่าจากลูกค้าเขารีวิวเนี่ยมัน
เอาไหนไหนไหน
confirm ยังไงมาดูเลยนี่เห็นไหม
ใช่ก็คือของเราคือเป็นรีวิวคือลูกค้าให้ feedback มาเยอะมากๆคือแบบแทบจะ 50% คือกลับมาแล้วเป็นลูกค้าเก่า คือบางทีมีโปรโมชั่นอย่างเงี้ยค่ะซื้อทีนึงเกือบ20ขวดเอาไปฝากเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะทาอยู่ที่บ้านทาไปทำงานทาไปเรียนหรือว่าอยู่กับแฟนคือบอกเลยว่าทุกคนเป็นเสียงเดียวหมดเลยว่าหอมแล้วแม่ค้ากล้าท้ามากคือถ้าซื้อไปคืนแรกซื้อไปขัดตัวแล้วพอหลังจากอาบน้ำเสร็จเนี่ยค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้นี่สุ่มเสี่ยงมาก
คือ ชโลมไปเลย
เมื่อกี้สุ่มเสี่ยงมากว่าหลังจากว่า
ชโลมไปเลยคือชโลมเยอะๆไปเลยนอกจากกลิ่นที่หอมน่ายั่วยวนแล้วคือตื่นเช้ามากล้ารับประกันว่าเวลาอาบน้ำเสร็จผิวรู้สึกว่าดีขึ้นผิวรู้สึกเลยว่านุ่มแล้วก็
ซื้อไปคืนแรกแล้ว
อืม
ลื่นขึ้นนะคะเพราะว่าสารสกัดธรรมชาติของเราเข้มข้นจริงๆเข้มข้นจนเราวิจัยว่าแบบความเข้มข้นเนี้ยแหละที่เราสามารถที่จะ คือปนไว้ในอยู่ในเนื้อครีมอะค่ะคือถ้าเข้มข้นกว่านี้คือจะไม่ได้แล้วคือเข้มข้นแม็กซิมัมที่สุดแล้ว
ครับ
แล้ว
อืม
ตัวบำรุงเนี่ยคือเราวิจัยมาแล้วว่าอย่างเช่นดอกชบากับสาหร่ายแกมน้ำเงินวิตามิน E วิตามินซีเงี้ยค่ะคือเวลาเขาทำงานด้วยกันเนี่ยคือเขาจะได้ประสิทธิภาพแล้วก็มีเห็นผลได้ชัดเจนมากที่สุด ใช่เพราะฉะนั้นเรื่องบำรุงใช่คือเชอรินจะดังมาก3อย่างคือเรื่องเนื้อครีมเรื่องบำรุงแล้วก็เรื่องกลิ่นบอกเลย
อืม
ครับ
ว่า ต้องลองค่ะและมาสุดท้ายเรามาดูโปรโมชั่นกันดีกว่า
โอเค มาเลยครับโปรโมชั่นครับในไลฟ์นี้เท่านั้นมา
สิ่งที่รอคอยมาแล้วค่ะ
นั่นก็คือซื้อ1แถม1ปกติพวก คอลเลกชัน Modern Brightening ขวดสีขาวนะคะปกติขายอยู่680บาท Dark Edition อยู่ที่890บาทต่อขวดนะคะแต่คนที่ดูไลฟ์นี้นะคะให้โปรโมชั่นพิเศษเพียงแค่แคปแล้วก็แชทเข้ามาได้ไปเลยโปรโมชั่น1แถม1เลือกค้าสูตรไหนก็ได้นะคะอยากได้สูตรไหนอยากลองสูตรไหนหรืออยากจะเป็นสไตล์ไหนบอกมี กลิ่นได้และยังไม่พอนะคะเราแถมตลับ
อืม
tester กลิ่นที่เหลือให้ได้ไปรับไปลองด้วยนะคะที่บ้าน
โอ้โห
โอ้
ใช
หนึ่งแถมห่นึ่งแถมได้ tester กลิ่นอื่นอีก
ใช่
พี่มีคำถามครับว่าสมมติพี่ซื้อราคาปกติของ680บาทอ่ะพี่จะได้แถมของ
ใช่
Dark Edition เลยเหรอครับหรือว่าจะคิดราคาเป็น Dark Edition แล้วแถมขวด
ก็คือเป็นครึ่งครึ่งเลยอะค่ะหารแบบราคาครึ่งครึ่งไปเลยก็คือราคาครึ่งหนึ่งของตัวนี้แล้วก็ราคาครึ่งหนึ่งของตัวนี้ก็คือถ้าให้ลูกค้าเนี่ย mix กันได้หมดเลย
อ๋อครับใครสนใจก็ทักไปใน
นะคะ ใช่
LINE แอดเลยนะครับใน LINE นะครับ
cherlyn.th
@cherlyn.th นะครับ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
อยากใช้คำว่าอะไรนะ
ใช่อยากลองอยากรู้ว่ามันจริงไหม
ครีม รั่ว
เฮ้ยจริงขอ
แชทเข้ามาเลย
<laughs> คือ
โอ้มันไม่ธรรมดาจริงนะเนี่ย
การตีถ้าหนูใช้คืนแรกแล้ว
กลิ่นจะหอมไปทั้งค
กลิ่นจะติดถึงเชื้ากลิ่นจะติด
น
ใช่
ถึงเช้
เขาหมายถึงว่า
ติดไปถึง
า
มันอยู่ทนอยู่นาน
เช้าใช่
แม่ค้าพูดมาเมื่อกี้พี่ตกใจนะฮะสตันไปขายรู้เพราะคิดมาก่อนแล้ว
เออ
<laughs> นะครับ
คิดว่าจะอยู่นาน
อ่ะ อันนี้คือผมนี่คือร้านแรกของน้องเขา น้องเขามีขาย
อืม
แล้ว
ของร้านที่สองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวให้ดูร้านแรกก่อนให้ทิ้งท้ายก่อนร้านแรก ขอรูปโปรโมชั่น
ก็ถ้าใครสนใจนะคะหรืออยากจะแค่สอบถามดูว่าแต่ละกลิ่นเป็น base น้ำหอม แบรนด์ไหนได้บ้างเพื่อที่จะได้รู้แนวกลิ่นหรือว่าเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะคะก็คือสามารถ add ไลน์เข้ามาถามได้ซื้อไม่ซื้อไม่ว่าแต่ว่าอยากให้ลองจริงๆนะคะเพราะว่าคือรีวิวเราเยอะมากจริงๆจนเรากล้าพูดได้ขนาดนี้แล้วก็ขายมาและบอกเลยว่าคุณภาพคือพรีเมียมไม่แพ้เคาน์เตอร์แบรนด์แน่นอนค่ะแต่ว่าราคาจับต้องได้สำหรับคนไทยโดยเฉพาะ
มีคำถามค่ะเมื่อกี้เห็นไซส์เหมือนจะไซส์ใหญ่เหมือนกันนะที่ถืออ่ะ มันขนาดเท่าไหร่คะ
ใช่คือ250มิลค่ะนี่เลย
อืม
ใช่คือใหญ่มากๆคือคุ้มมากๆใช้ได้นานมากค่ะ ใช่
โอเคโอเค
อ่ะเตรียมนะครับเตรียมแคปไปนะครับอ่ะ
มาอีกอันนึงมาอีก